สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องช่างพงพาเลาะนะครับ พี่น้อง วันนี้รู้ผล นะครับ พี่น้อง
อ่ะแป๊บ
<laughs> ว่าพวกเราเนาะจะได้ข้าว กี่กระสอบนะครับ
ตัวนี้เต็มปะ
ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ พี่น้องนะ
มีร้อย
ได้ไปแล้วนะครับ พี่น้อง50 60 70 80ได้90นะครับ FC 90 94กระสอบ นะครับ พี่น้องก็คาดการณ์ว่า นะ ถึง100กระสอบแน่นอน นะครับผม ปีที่ผ่านมาเนาะพวกเราได้114กระสอบนะครับ ซึ่งปีที่ผ่านมาเนาะก็อย่างว่านะครับมัน ฝนฟ้ามันอำนวยนะครับ ฝนฟ้ามันดีเนาะ
ได้อีละมา10นี่นะคือกอง
ได้ส่วนปีนี้นะครับพี่น้อง นะก็ฝนฟ้าไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันนะครับนี่เดี๋ยวมัด เสร็จตรงนี้นะครับ ก็ได้ไปแล้วเนาะ90 94นะครับ รวมข้าวปลูกด้วยนะครับ พี่น้อง อ่ะ ลุ้นกันลุ้นกัน
ห้าละมั้งกระสอบ
นะก็คาด
ว่าไม่ได้เช่าคุณนี่
เก้าคือแหละ
โอ้แม่ยายให้เยอะเลยนะครับ พี่น้องนะ
เช่าก็
วังซิปนี่ละ
มา มีดอกชีเชียวมันมีหลายทางนี้
นี่พี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวผมทำการ
มันกระเทาะไหม
ยกข้าวเดี๋ยวกระเทาะก่อนเนาะ
เออต้องเลยว่ามันจะเอาลายเดียวเนาะกระสอบเนาะลายอยู่ลาย เออพอดี
ได้เลย ได้แล้ว เดี๋ยว
เพื่อที่บอกกระสอบตัวนี้นะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าเหลือห้า เอาอีกเหลือเถอะ
เอามาทางเอาแล้วดู
10 บ่
ฮะ
เอาอีก10บ่
ออกว่าคือลายแท้ เอามา
ห้า
มาอีกหกพ่อ
เอาบางเธอมันได้15เลย
มีพ่อจำเลือกที่เลยซื้อเอามา
เอาอะไรที่มันเป็นเรื่องเบอร์ตรงอยู่ เอาอยู่ว่าปากกาเมจิกอะ
เอาโอเคสักครู่
เอาอีหกว่ะ
เออ
ถ้าเราว่าไม่ได้101น่ะ
มาถึงก่อนนะเนาะ มาถึงก่
เราไม่เอาแล้วเนาะ
เอาโลด ผู้อันนั้นที่มีปะเอาเบิ่ง
นี่เดี๋ยว
มันตัดเสือ
เอาตัวรถ
นี่หวาน
โอ้ 94 แล้วพี่น้องเอ๋ย 95 นี้เนาะ รวมข้าวปลูกอีก 3 กระสอบ 98 แล้วพี่น้องเอ๋ย
นี่ได้หายเจอแต่เนาะ นี่หายเจอนะ จะได้เจอได้เลยล่ะ เดี๋ยวนี้นะ
ไอ้โยอยู่มาห้ากระสอบนะทุกท่าน 50 60 70 80 90 ข้าวปลูกอีก 4 95 ใช่ไหม 70 80 90 95โอ้ย100แล้วพี่น้องเอ๋ย นะครับ100แล้วนะครับทุกท่าน โอ้น่าจะไม่เท่าปีที่ผ่านมาเนาะ ผมบอก FC ทุกท่านแล้วตั้งแต่ ข้าวเริ่มออกรวงนะครับนะปีนี้กับปีที่ผ่านมานี่ ไข่เป็ดไข่ไก่จริงๆนะครับทุกท่านเนาะ ขาดกันก็ไม่เยอะ นะครับ
น้ำถุงมันเราได้อยู่120เนาะ ที่จะเก่าเนาะปีนั้นปีดีที่สุด
ปีที่ผ่านมา114ปีกายนี่
ปีเขาแม้นั้นมาเอ็ดปีเขาเอาแห้งเขาไม่เกี่ยวกับพวกไฟ เขาสิซัก
นะ โอ้ถ้าได้แปลงด้านล่างเนาะทุกท่านเนาะ มันเสียสองแปลงนะฮะทุกท่านเนาะ เสียสองแปลงถ้าได้เต็มทุกแปลงนี่ ข้าว ที่นาของพวกเรานี่ คาดการณ์ว่าน่าจะได้120กระสอบประมาณนี้
สิบแล้ว
นะครับ
มันจึงได้กระท้อน เมื่อเราบอกคุย
เบอร์ละ
เออ
อ่ะพี่น้องเอ๋ย คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะทุกท่าน เจอกันใหม่นะครับเดี๋ยว จะสรุปยอดนะฮะให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันเนาะว่า ข้าวของพวกเรานะครับได้กี่กระสอบนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ